สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวไทยพุธพฤหัสศุกร์เมาเสาร์ถอนอาทิตย์นอนจันลาทุกท่านครับ อยู่ผม BossPC ประจำวันเหมือนเช่นเคยครับเหมือนเดิมครับ เริ่มแรกเลยเพจมิจฉาชีพเยอะมากๆนะครับกำลังระบาดกันเยอะมาในมุกประมูลคอมผมจะบอกไว้นะตรงนี้เลยนะ ไม่ว่ามันจะไปก๊อปร้านไหนมาเนี่ยผมไม่รู้นะครับหรือร้านผมก็แล้วแต่เพจจริงเนี่ยเราใช้เลขบัญชีบริษัทเท่านั้น แล้วเพจจริง point คือวิดีโอคอลดูของได้ เพจจริงไม่มีประมูลคอมพิวเตอร์รู้กันนะ ตามนี้อย่าไปเห็นในพวกเพจประมูลคอมที่มันแบบว่าของถูกล่อตาล่อใจ แล้วไป bid ประมูลนะระวังกันไปด้วยนะครับไป bid ประมูลไม่พอมันอาจจะบิดคุณนะครับสามเครื่องวันนี้เดี๋ยวค่อยๆเหลา ค่อยๆพูดกันไปว่ามีสเปคอะไรกันบ้าง ผมเริ่มที่เครื่องนี้เป็นแบบใช้ทำงานออฟฟิศทั่วๆไปแล้วกันผมพูดอย่างนี้ตัดต่อเบาๆได้เล่นเกมเบาๆได้อัปเกรดได้ในอนาคต เครื่องนี้จบอยู่ที่ 14,990 เฉพาะเครื่องนะ เป็น AMD Ryzen 5 5500 GT ครับ 6 Core 12 Thread Max Boost 4.4 GHz มีกราฟิก on CPU Vega 7 นะ ต่อด้วย RAM เนี่ยเป็น PNY XLR8 16 GB D4 Bus 3,200 มี sink ดำตัดแดงตามนี้สวยมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ M2 ครับ เป็น NVMe นะ ความจุก็อยู่ที่ 256 GB นั่นเองครับ Motherboard MSI A520M A Pro นะครับ ต่อที่ power supply เป็น 600 วัตต์ Xigmatek นั่นเองครับ อนาคตเติมอะไรได้บ้าง เติมแรมเป็น 32 ได้ เติมการ์ดจอแยกได้ในอนาคตถามว่าสเปคนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับเอาไปทำงานออฟฟิศตอบแชท ดูหนังนะครับ เล่นเกมเบาๆ ที่ไม่ได้หนักมาก Roblox Free Fire เล่นได้ GTA V โหมด Story พอไหว ผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับผม อ่ะ จบเรียบร้อย เคสที่ลูกค้าเลือกมาเป็นควอนตัมนะครับ ก็คือเปลี่ยนไฟด้วยการกดปุ่มข้างบนจบเป็นทรงตู้ปลาพิมพ์นิยมนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็ ของน้องภูมิเนี่ยน้องภูมิมาดูกันนะครับ เครื่องนี้จบอยู่ที่ 23680 นะครับ 23,680 CPU ครับเป็น AMD Ryzen 5 5500 ครับ 6 Core 12 Thread Max Boost 4.2 GHz RAM 16 GB D4 Bus 3200 PNY XLR8 สวยนะ ตัวแรมอะสวยจริง แพงด้วยชิบหายนะครับ แล้วก็ในส่วนของ M2 M2 กี่ GB ครับเนี่ยเครื่องขาวเนี่ย อ่ะ โอเค M2 เอาผมข้าม M2 ไปก่อน Motherboard A520M A Pro MSI ต่อด้วย RTX 5050 ครับ เป็นตัว8 GB GDDR6 นะครับ PNY นั่นเองเป็นตัว 2 พัดลม Power Supply ครับ 600 วัตต์ Xigmatek Z Power Plus นั่นเองครับ ต่อมาก็คือเคส เคสตัวนี้คือ IT Sonus Quantum เมื่อกี้เราเห็นสีดำไปแล้ว เราดูดีไซน์สีขาวประมาณนี้นะครับ ก็ เปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่ม ข้างบน ตามนี้นะครับ เอางี้ M2 เดี๋ยวเปิดดูแล้วกันว่ามันกี่จิก ปืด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 แป๊บหนึ่งนะ M2 เป็น 512 จิกนะครับ M2 512 จิกนะ ตามนี้น่าจะเป็น Hiksemi นั่นเองนะครับผมจบเรียบร้อยสำหรับเครื่องนี้ เคสก็เปลี่ยนไฟนะ กดปุ่มข้างบนเอา นะครับ เรียบร้อย เพิ่มชุดน้ำได้ในอนาคตเติมแรม 32 ได้ในอนาคตอยากเพิ่มอะไรคุยแอดมินแล้วกันเผื่อท่านอื่นมาเห็นคลิปนะครับ อยากปรับอะไรปรับได้ทุกอย่างจูนได้หมดนะครับ ต่อมาครับ มาดูเคสตัวนี้ เคสตัวนี้ก็ ผมใช้คำว่าเริ่มจะเป็นพิมพ์นิยม สำหรับร้านผมและณเวลานี้นะครับ ประกอบมามันสวยนะ mood มันดีผมพูดอย่างนี้แล้วกัน แต่ว่าสเปคมันต้องเข้าด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคุณจัดแบบ ง่อยๆ อะไรก็ไม่รู้นะครับ คุณต้องทำให้มันดูเต็มดูสวยด้วย ถ้ามันมีชุดน้ำอ่ะมันจะสวยมาก แล้วถ้าเป็นขาวทั้งเครื่องก็จะสวยกว่านี้นะครับ แต่อันนี้ก็ไม่แย่นะ ถือว่าลงตัวผมพูดอย่างนี้ ใช้คำว่าลงตัวแล้วกัน 33990 i5 14400F 10 core 16 thread นะครับ Turbo 4.7 แรมเป็น 32 จิกนะครับ เป็นตัว BlackBerry Asgard 16 จิกคูณ2 Dual Channel Bus 3200 M2 NVMe ครับ เป็นตัวต้าหัวครับ ความจุ 512 จิก read 3,300 เมก แล้วก็ซิงลม Segotep ครับ เป็นตัว G6 นั่นเอง เป็นตัว 6 ไปทองแดง 1 Tower 1 พัดลม 120 มม เป็นตัว RGB ARGB ก็คือเปลี่ยนไฟตามระบบได้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็คือตัวการ์ดจอตัวนี้คือ PNY นะครับ RTX 5060 เป็นตัว 8 GB G DDR7 นั่นเองครับ เป็นตัว 2 พัดลม มีสายถักอยู่ตรงนี้ สายถัก PNY เอ้ยไม่ใช่สายถัก Hiksemi ไม่ใช่ดิ สายถัก Hyperzen สีขาวนะครับ ตามนี้ นะครับ แล้วก็ต่อมาครับตัว power supply power supply เครื่องนี้เป็น Huntkey GX 750M เป็นตัว 80 พัทตามนี้นะครับ จบเรียบร้อยสำหรับเครื่องนี้ เปลี่ยนไฟก็เปลี่ยนได้นะครับ กดปุ่มข้างบนเครื่องนะครับ พอเป็นสีขาวก็กดรีโมทนี่รีโมทปุ๊บรีโมทไว้เปลี่ยนไฟ sink นะครับ ส่วนข้างบนก็ไว้เปลี่ยนไฟเคส จบเรียบร้อยนะครับอ่ะผมก่อนจะจากกันไปผมขออัปเดตราคาอุปกรณ์คอมช่วงนี้หนึ่งแล้วกัน ช่วงนี้อุปกรณ์ยังแพงหนักหน่วงอย่างต่อเนื่องนะครับ อีกประมาณเขาบอกกันว่าอาทิตย์หน้าเนาะราคาจะขึ้น แต่มันจริงๆมันไม่ถึงอาทิตย์หน้าหรอกครับ อีก 2-3 วันก็จะมีการปรับราคาแล้วนะครับ ราคาที่ผมเสนอลูกค้าไว้เมื่อวาน หรืออาจจะเมื่อวานก่อน หรืออาจจะวันนี้นะครับ ถ้าคุณมาสั่งภายในวัน 2 วันนับจากนี้ราคามันจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ อย่างแรมขึ้นมาอีกประมาณ 20%นะครับ CPU ขึ้นสัก 5-7%ผมใช้คำนี้รุ่นกลางๆนะ ส่วนการ์ดจอขึ้นประมาณ 15-20 นะครับ SSD M2 ขึ้นประมาณ 20-40%เลยสำหรับ M2 นะครับ ขึ้นโหดร้ายมากขึ้นพอๆกับแรมแล้วกันผมพูดอย่างนี้นะครับ ใครอยากจะสั่งคอม ถ้าใครมีbudget นะเวลานี้ หรือว่าใครอยากมัดจำล็อกราคาที่แอดมินเสนอไว้ ก็มัดจำได้ก็มัดจำซะตามที่ตกลงกับแอดมินไว้ ราคามันจะได้โดนล็อกไว้ณวันที่คุณคุยกับแอดมินจะไม่ขึ้นไปมากกว่านั้นเพราะเขาจะล็อกสต็อกนั้นไว้ให้คุณนะครับโอเค เข้าใจตรงกัน แล้วก็สุดท้ายก็ฝาก BossPC ไว้ด้วย ส่งทั่วไทยเหมือนเดิม มีเก็บปลายทางวิดีโอคอลดูของได้เหมือนเดิมที่ BossPC ครับ